สวนนกชัยนาท เป็นสถานที่ท่องเที่ยวและแหล่งเรียนรู้เรื่องการอนุรักษ์พันธุ์นกที่สำคัญของจังหวัดชัยนาท เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัด มีกรงนกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียขนาด ยี่สิบหก ไร่ เป็นกรงนกแบบเปิด ให้นกอยู่รวมกันแบบธรรมชาติ โดยการขึงตะข่ายกั้นรอบบริเวณ รวมทั้งเป็นแหล่งเรียนรู้และจัดแสดงพันธุ์นกนานาชนิด พันธุ์ปลาลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาที่ใหญ่ที่สุดในลุ่มน้ำภาคกลาง กรงนกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย ไข่นานาชนิด เรือจำลองลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา เรือโยง สวนน้ำอวกาศในสวนนกชัยนาท อุโมงค์ปลาในสวนนกชัยนาท ในอาคารแสดงพันธุ์ปลาลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา